มีลูกศิษย์หลายหลายคน ชอบถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ธอมสอนเรกิแต่ไม่ได้จูนจักระของฉันนะครับ ผมจะตอบว่า ผมต้องจูนจักระทำไมนะครับผมสอนวิธีที่คุณจะจูนจักระของตัวเองได้นะครับ ลืมหรอเราคุยกันว่าเราต้องฝึกการหายใจเป็นยังไง เมื่อเราฝึกการหายใจมันจะช่วยจูนจักระของเรา เมื่อเราออกกำลังกายประจำมันจะช่วยจูนจักระของเรา เมื่อเรานั่งสมาธิ มันจะฝึกจิตของเรา เมื่อจิตของเรานิ่งขึ้น พลังของเราก็จะสะสม เมื่อเรามีพลังมากขึ้น จักระของเรา จะเปิดเองมันจะจูนเอง เมื่อเรากินเพื่อสุขภาพ สุขภาพของเราจะแข็งแรงขึ้นระบบทุกอย่างจะสะอาดขึ้นนะครับ เมื่อเราได้รับพลังจากอาหาร ที่ดี จากธรรมชาติที่ดี จากการหายใจที่ดี จักระของเราจะปรับเองมันจะเปิดพอดีมันจะจูนพอดีนะครับ ถ้าเราฝึกแบบที่ผมแนะนำผมจะถามคุณว่าอาจารย์ต้องจูนจักระของคุณทำไม ผมต้องเปิดจักระของคุณทำไม ผมสอนวิธีแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> โชคดีนะครับฝึกแบบที่เราเรียนกันนะครับแล้วคุณพิสูจน์เองได้ว่า จักระของคุณจะแข็งแรงขึ้น พลังชีวิตจะแข็งแรงขึ้นแล้วสุขภาพและอารมณ์จะดีขึ้นแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่คุณน่าจะโทรคุยกับผมแล้วเราจะช่วยประเมินผลของคุณเองนะครับโชคดีนะครับ <laughs> โชคดีนะครับสวัสดีครับ